ใช้รองเอ็ดเห็นวอลรอง <c oughs> เ,เอ็ดนะเสรีสวายดีเนาะรองเอ็ด้ดพี่รองเลยรองเอ็ดคนใหม่ว่ลนี่นะหายมืองมือนนี่บ่อ่าแม่แม่ครับมันนี่ตปวดตอนบ่ายโดยแม่ไปหาหน่อไม้ให้อ้อาวเนาะหาหน่อไม้ให้เลยวัน <c oughs> พี่รองเลยมูมีเนื้อผักในต้นกับสีหาเนื้อผักในต้นเห็นกันหลายวันเลยเนาะได้เพราะวันนี่เอาให้ทีมงานมั้ อโดยดวบ่มีแล้วในส่วนมีอา้ทีมงานเมื่อวานนี่ดยบ่เป็นยังเป็นยังเนาะดไม่นั่นแหละดดเนาะจได้รือบ่แม่ไปแล้วอืดดโอาแม่ลูกติงมเลยขากขาน้องามงามอ่งสดเมื่อนานเห็ุอย่างนี้ใ่ไหมเมื่อนา้ Uh, bên cạnh phải hết đi, cứ cao. tháng ai? thì Sai Lốc Tinh quá, cứ sĩ Đại Phun. Đời đời. Bé nào nào nhá, ở tổ sau sau nè, bé nào สวดีว่าทา้งทีมงานเนาะกัท้งทีมงานประบุนเนาะแหนกกะวายาวาตื่นนพี่น้องกลับเล่พี่น้องแตงมมือขึ้นพี่น้องเนาะตอนี้ก็ทางวสวัสดีนาะพี่น้องเนากาบสีเดงเดินครับมา่นี้คื้กันเนาะป่ะมาณตอนใบใบพุ่หละพี่น้องเนาะกราบสบายดีสวัสดีเด้อพแมพิ่น้องเอซเบื้อสุขูสุขคนเนาะวอ่าสเป็นพิ่น้องตะฟังลาฟังไทยต่างๆประเทศ กะยินดีตัวทำทานเขาสู้ซ่องบ่าวซาลีซาเนลอีกเล้พ <hari wonder peace continue> <ke> <month> <api> ี่น้องเอ้เนาะอ่ะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้เนาะพี่น้องไอยู่ที่สามารถทุกทานของน้องเอ็ดเพิ่นเนาะผู้ดีว่ามาอันเยความสดวอ่าพื้นซานเนาะพี่น้องเอ้เนาะทางไอเพิ่นเฮ็ดเฮาใส่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยกะมาเยี่ยมมายามมาเรียนถามไทยเนาะทางน้องเอ็ดเพิ่นพี่น้องไอเนาะตัวบรรยากาศมือนี้พี่น้องเอามีเดชกำลังออกเนาะพี่น้องครับตอนนี้ประมาณแปดโมงเนาะ เปดมูอ่ากน้งกัวเป็ดมุ้ศ้าเนาะที่ว่ากลังอุณหภูมิกำลังตื่นเช้ามากำลังอยู่กินกันแ้อุ่นเปน้องเนาะตัวพี่น้องเนทั้งข่าพน้องเนาะหมอกขนุนขนุนอยู่พี่น่องเลยเนาะตัวเปดีว่าทั้งนองเพื่อนจะตื่นแต่เช้าเน้องนาที่นอเนาะทั้ง เนะงินซานเนาะน้อกอิดเพื่อนพี่งงนะ้องไอ,อ้นอกกันเนินการเนาะไว้พอสมควรน้องนกกะคือว่ากะสีแล้วยนแหละพี่น้องไอ้เนาะกะไว้ยินดีเนาะพี่น้องไอ้เดี๋ยวสบายๆน้องคนก่อนเนาะโอ้ยใช่ลองอีดเห็นว่าลองอีดนะเฮ้ย <c oughs> สบายดีเนาะลองอีดพี่งงน้องเอ้ลองอีดคนใหม่ว่านี่นะ อายเมื่อมื้อนี้บ่อ่าแม่นๆครับมื้อนี้ปดตอนบ่ายโดยแม่ไปหาหน่อไม้ให้อ้าวเนาะหาหน่อไม้ให้แล้วันพี่น้องเอ้ยบ่มีเนื้อผักในตนก็สิหาเนื้อผักในตนให้กันแล้วันี้เนาะได้เพราะว่านีเอาให้ทีมงานหมดอือโดยวบ่มีแล้วในส่วนนี้เอาให้ทีมงานเมื่อมือวานนี โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะน้องไม้นั่นแหละโดยๆเนาะจักได้หรือบ่แม่ไปเนาะอือโดยโดยพี่น้องเ้เนาะ้ตัดผมอยู่ใส่น้องคืออแล้วบดนีเนาะบออตัานนี่บ่อ้ตัดตหลนับ่คือมาวานนี่คือยังเห็นยาวอยู่นออสิรจักไปตัดอยู่นเนาะอือๆคือน้ và chứ không phải đi và vì nó này nó <laughs> à, nó ít con mày quá nó thấy chim thầu kia nào nữa bơ kia nào ai đây chim leo chim leo rồi à. ừ, rồi nó chim thầu nhắn quá tôm khay cao nè khay khay cao khay khay cao rồi rồi nó kia nào nồi đang nồi như nó Ngon và Ngon ao vai và mất ao xin hay thêm ngan เดี๋เดี๋ยวดีาทั้ไปบบบุกับกับเนีเนาะบาบุญตูนมานพี่้องกับแล้วกับแต่คืนนี่เดี๋ยวนาะพี่นองเลเลยบ๊อบมีวายเดียดบ๊บเป็นยังบ๊บเป็นยังเนาะทนจีย่งเพื่อนพี่น้งเลยเนาะมาัำเดน้ำนองเพื่อนมาเลืนำนองเพื่อนพี่น้องก่อนสิกับน้งเอ่าออเนาะกะ บรรยากาศยำเศร้าเนาะเละ่ายวัดีเนาะเต้นตั้นกับคืน,นเทิงเฮือนผู้บาอนี่งานในมุ่งเรียบ้อยน,อน่เมนเมนเมนมุมงจะหลังคู่หลังข้าหลังมาแล้วบเนะหลักรี่ง่าง,งบ,าบง่วาดีพี่อนะ้องเนวัดนี่มีตีอันเพนซลนะ่าอยู่พี่้องเนาะ ตีเอ็มข่างเพื่อนแอมเพื่อนพี่น้อรฝังปังเาะมานี่สไลายเรียบร้อย <c oughs> โอ้ยวายวายคือเราท่านไอซางคนที่ทว่ายดีเนาะมุ้งนี่กับเรียบร้อยละ<น>เมนว่ามุ้งนี่ก็ถือว่าอ่าเท็จขั้นตอนนึงเนาะอือ <c oughs> หุบทรงนี่งามเลยพี่น้องเนาะเป็ลี่ยนแปลนกับตาเปแผ่นเปลี่ยนเปนเนเน็นแบบมันโบเ,เปีเยกผนกระชับอ่เาเนี่ยผลนี่โบโบโบเปียกไหนโบเปียกพี่น้องเนา เพราะว่าเขาไม่ใช่มีอันนั้นอยู่ดเพราะว่ามันก็มีการสาดอยู่ดิเนาะมันก็มีการสาดอยู่อืมเป็นอย่างเนาะพ่อนาะผิงไพรห,หนาวพ่อ,อ้สบายดีเลยพ่อเด้อสบายดีสบายดีตะกลเลยมึงนี่เนาะเจ้านายกับสิผิงไพร้ด้วยกันมึงนี่มื้วนนี่อัานลูกไพร่หนิปะลูกชายมึงนี่อันเมียนหนิปะบ่อมึงนี่

ข้าวน้องเอ็ดเนาะ8:09นแม่ก็มื่อจำเม่านี่ล่ะโดยๆนี่กะใช่สิได้บ่มีวาฝากให้ให้เออโดยๆขอบใจขอบใจโอเป็นหยังเนาะแล้วก็เอาพี่น้องเนาะ้ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะตัวพี่น้องดจ้าแล้วันอุ่นแล้วันี้เนาะได้นีแดเนาะแม่นๆใครใครก็อยู่เนาะ mỹ điện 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 mà điện mỹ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  nó mỹ điện mỹ điện mỹ điện mỹ หักแล้พี่น้องเดีงง๋ยวจะน้อยชิกลินไปเบิ่งเพื่อนงามก่อนพี่น้องเลยอ่าจะพี่น้องเลยเนาะหักแลกหักแล้วอาเป็นยังไง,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 ไงคืนนี้พ่อพ่นอนใช่เหรอนอ,นอนอยู่ในเขื่อนบ่หมดนี่ออพูดีว่าทั้งไอซ์ซางพนอนอนเห็นเลยเนาะยังไงเนาะเขโก้ขอมุมงจ้าปลูกใช่นเนาะ ติดอยู่บ่เด้อเด้อเด้อเนาะใครอยู่เนาะจะบอกว่าพูดเป็นงมงอย่างเนาะน้องขิดอนเป็นงมงอ่างเนาะย่นงงคือพอปลูกเบิงจากน้อยนี่ก็เป็นมากเลยบางมางงสมเดือนบ่เ้อเดอเออออออพี่เนาะ ờm, chờ, ở đây, ồ, bị chín rồi, còn nội ờ <laughs> ừ ừ ta tạ lông nó Được. ừ đang chì lại tô, phải không, ở đây, ta đang ôm bún xong đường, bay lắm, nhảy lắm xong, đường bay đường bay này, không bay, ở จะว่าจะว่าซ้ำกันกับอันลูกของแม่น้องไซเยอะกว่าน้อ<ด>อันนั้นก็เดือนปลายขึ้นอันนี้เท่าไรเดี๋ยวจเดือนกันเดือนปลายเราเกิดวันที่จะซ้ำเดือนเดือนชีบเบ็ดอ๋อจะว่าดุลเล่าข้าวเดียวกันยกกักษ์ลายๆเดียวกันจังนั้นเนาะคร<ด>ับก่อันลูกอันของแม่น้องไซเพิ่นพี่น้องเนะาะจักซื้นอน้องอย่างดีเนาะจำบ่ได้พี่น้องทำมาจะดีกันเลยเนาะ tắt bồn tiêum lò, nó lú hơn phân cà rát đâu bác? Bán nè, nhìn Yu, phi nông này nó thang clip, nó chụp thang lú thêm phi nông làm mà phi nông này nó vướng clip chưa, nó, cái nang nông anh nông ít an, á, tắt lò thế đấy, bán này phải giờ nó, cái lá hẹ luông mà sale, nông phân บาบุญกะลงเลยบาบุญวันบาบุญชาลาวันเลเอาหัวเฮาคือกันเลยเราเด้อเด้อเห็นหน่อยเนาะลองเคลื่อนขึ้นหน่อยเนาะหากช่วงนี้เรได้ไปกีดออกกี่อย่างบ้งเนาะไปแล้วเมื่อเมื่อเนาะไปกับเมียสองคนไปกับสามโม่เอาไเพืเอาเอาลูกจ้ะแม่ม่เบีปัญหาเนาะ เอาแล้วก็น้องเมื่อแต่คิดยากแบบเนีไปหาหนูไหมใช่ป่ะไปแต่เศร้าเนาะแต่เศร้าแล้วก็เดบิวต์เรื่องงานแล้วก็มาเรื่องปกติพูนกีดอย่างพูนต้องกีดแต่แตเด็กๆสิบ้านเราโดยแบบเอาขีดย้ำใดก็ได้แบบแบบเอาขีดกลางเว้นแบบยันบอมีเวลาเอาขีดกลางคืนแบบบางเทีก็กะเจ้าบอกให้ไปกนมันไปรับจ้างก็ได้ไป แบบขีดกลางเว้นแบบนี้แบบโมบอกให้ไปข่าวผมไม่มีเวลาไปขี่ตีสามโมงประมาณหกโมงแล้วไดไปต่อ,อพอดีว่าเขาทำเวลาเนาะเห็ุเวลาเอาเป็นองงี้เนาะเพราะว่าคือว่าตอนนี้เขาก็ขีดได้เน,นาะบริวารบริวารตอดเศร้านะเราที่ยัง่ว่าทำเวลามาอยู่ในได้เห็นงานทั้งนี้นำ้ำน้องเนาะเต้นเต้น เพื่อขาดเรือยังพี่น้องเนาะจะได้เล่นเต้นจับช่วยช่องช่วยสร้างพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเพื่อนพี่น้องแต่จะเศร้าเนาะปาก็น้ำหมอกสีบดมันง่ายว่าเนาะไปมองเดียกันบ้าน้องครับว่ามองที่ว่ามองนน้องแพืนเพิ่นไปน้องแพืนไกลกว่าไกลกว่าบ่าโอ้ๆน้องเพื่คนไกลกว่าพี่น้องเลย คລນຕວລະສນຄືບตอนນັ້ນລວັຕນພເຫັດປມືມ uh ົອົມົາເດມົາตานึงອໍເມົมันแพงບໍ່ບໍ່ເຮົາຂາຍຢາກເິໂຂາຍກິລເດຍ3,500ດຍໂດเดือนนึงດ້14เดือนนึง4 แบบเฮาเฮ็ดแบบนี้เฮามีเวลาอยู่กับลูกเนาะเดี๋ยวเฮาเฮ็ดเป็นมือแบบเฮาไปคู่มืออาจชีพ保卫ขึในใจแบบบ่มีเวลาแบบพักผ่อนกับพักผ่อนก็บ่มีขึ้นใจโดยเลก็เลยแบ่งเวลาเฮ็ดแบบนี้เอาเนาะสบายแบบงามทางให้กับแบบเฮาคิดอย่างแต่ตอนดึกก็ชำนี้ได้ไปทางให้อืมันขึ้นแบบสบายแบบนี้ ยามคนมันแบ้เขีดแต่สามมงชั้นนี้ก็ได้ไปคุเดินเดินเนาะพี่น้องเอ็นเนาะต้องแบ่งเวลาเนาะเดินเนาะเดน้องเ็ดสิเรอะไรใหให้ทั้งไอ้คนไปใช้ให้น้องทุกองอยู่อยู่ไหนเหรอเออแต่งขาแต่งน้าห้ทั้งไอ้คนกินก่อนเนาะตอนเศ้าพี่น้องน กองทัพมันต้องเรือนลอยทองก่อนแน่เนาะฮิ้วข้าวเราบุ้งเรมีแห้งตอกตะปูได้พี่น้องเไยเป็นยังไงเนาะร้อนการห่าวปงเราเนี่ยเราให้ยพอทางน้องเคนคือจังเบาว่าวหรอเนี่ยเนาะเพราะว่าเขาอาชิงเขาออกอุ้มแบบนี้เขาเบาเนี่ยแต่ก็วัยชื่น บ่ได้หายใช่มันได้ปงนี่เว่อรหายงากลดเรนนี่ใช่ไหมนอนชาแจ้งกันแบบนี่หากคุณน้องจะหามขึ้นจะอุ้มเอาทีบ่เลยจะหามเปลี่ยนกันอุ้มบ่โดยหับพองแล้วนำหายอือก็ได้อุ้มเอาเหมือนโดยโดยคือน้องเนาะเด็คืออาชีพเขาอุ่นเลยเนาะเห็นไหมรับ Chính à, chưa <laughs> có nó một chữ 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 một เเดนเนาะเอาเดี๋ยวทางบ้านสิเลขึ้นไปทางเฮือนกันด้น้องเด้อเด้อเนาะสดีเนาะขึ้นเบิ่งเฮือนงามก่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะอ้าก็ังไเนาะะสิาเลาะของาเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ารับชมกันพี่น้องเนาะอ้าตังไเป็นที่เรียบร้อยนี่เนาะเมื่อวานนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องเนาะเลา พาทางนั n ana n ana. Japanese, desert, ้นเนาะแล้วก็พาทางนั้นกำลังเริ nope. totally. ่มตอกพี่น้องกำลังเริ่มไส่เนาะแต่ว่าตัดขอบไปนี่กางงามเลยพี่น้องเนาะโอ้คาคาคพี่น้องรูปทรงไปนี่กางงามพี่น้องเนาะอือพี่น้องเลยโอ้โหเป็นสองห้องพี่นหลังละสองห้องห้องละเมตรสองเมตรห้าสิบเนาะสองเมตรห้าสิบพี่น้องเลยเนาะกำลังเห็ดพี่น้องกำลังเลื่อนการเนาะ องามๆพี่น้องเลยแล้วหักเล็บพี่น้องเนาะเหลือแต่เนาะใส่หลังคุ้งหลังคาเนาะพี่น้องเนาะหลังคาสังกษีหลังคาอยู่สังกษีแต่ท่านได้มาพี่น้องเนาะาทางบ่อเสียงคุณมาดำเนินการก่อนพี่น้องเนาะกะือว่าวคันตอนนี้กะือว่ยว ไว้พ em ี um ่น้องนะทั้งไอ้เพื่นเห็ดกับพี่น้องเลยเนาะจากนายกะรักโซนมกันพี่น้องเลยเดี๋ยวเนาะรถกระจอดซูโรซาไล่เนาะของของไอ้เพื่อนพี่น้องเลยโอ้ยสบายดีได้เด้อหนาวว่าคืนนี้หนาวว่าอ๋อคืนง่ายง่ายคือยืนทึ่งบ่เนี่ยพี่น้องไล มาเห็นบ่เห็นเต้นเนาะอ้ายเพิ่นนอนอยู่บ <too gera> <aí> <men> ่ว่าบ่ได้บ่เห็นจะถึงเฮือนพุ่นเนาะเอออััเนาะวนี่เนาะอ้ายเนาะโอ้บ่วบ่นี่อ่วเด้อนี่พี่น้องเอ้ยนยังตีต่ําๆงนั้นมื้อนี้แหมบ่ได้ทางนี้ทางนั้นเฮาก็ใส่ใส่พนไม่พนบ่อ้ายทางนั้นน่ะแม่นบ่แม่นๆลูกติงบ่โอ้บ่แม่นลูกติงบ่เลย khác ừ. ừ. thì bữa nay hết dạng này sao anh bữa nay long côn xay lốt như này long côn xay lăng kha bênh anh với hết đi khơi cao cứ thằng anh xịt xay lốt quá cứ chỉ biết phun ừ. đây rồi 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 để ta xay lăng kha vào này nó มุ่งสังกัซีก็ถือว่ากล้เสียสร็จกันตอนหนึ่งเนาะตัวส่บาบนประตูเข้าไปให้งามที่คักได้เนานะเดี๋ยวมองมองแลนะ้วบัดนี้พลองเลยมาจะกินข่าวกินหน้ามา่กินนี่กินแล้วกินเวบ่เป็นเหตุย่างชูก,กินต้มไข่ มาถามน้องเอ็ดยำอะไก็กินต้มไข่ว่าสันอ๋อโต้มไขใส่ปลากระป๋องเนาะสคนคือเก้าวสี่สหายคือเก้าีน้งดี๋ยวรอเบิ่งกันด้อไอเด้อาสบายดีอเาะเอเนาะ เราบังเฮือนงามก่อนพี่น้องเลยเนาะแห่งภาคดีดีพี่น้องเลยพี่น้องน้องกะสำหรับที่นี่พี่น้องน้อนนำลาไปก่อนเด้อเนาะพพีี่่ปปาาดดระะกันนนใเ้องขอโทษขอภัยขอพี่น้องเอฟซีเบื่อสุขสุขดนเนาะคำว่าคำาจใดเนาะบัวบัวมงกุลบัวบัวน้องฮพี่น้องเลยต้องการขอโทษขอภัยเนาะขอพี่น้องเอฟซีเบื่อทุกทุกครั้เพียงเลยเนาะฮะมื้อนี้พี่น้องเนาะกะทางวาสดีกะซีนำลาไปก่อนเนาะ ป๋าพ่อแม่พี่น้องปีนกระดางแข็งใจงให้เนี่เด้อพี่น้องเนาะถ้ารามีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะการทางวอร์สดีกดารทาีกกได้ขึ้นมาหาเยี่ยมพยายามทั้งน้องคนอีกก้อนเนาะแต่ว่าถ้าผมมีโอกาสเนาะถ้าผมมีโอกาสการที่ผได้ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะก็ดีว่าเรื่องงบเรื่องประมาณเนาะการเดินทางนี่ก็ต้องใส่งบประมาณพอสมควรพี่น้องเนาะแนวอยู่แนกินแน่เนาะ ตวงฟ้ามวงร้าะคาน้องหมกน้ำมันพี้องเนาะผีดองเนาะอีดองนาะกดีอกดีใจทั้งน้นเนาะพี้องเพืนอนกะเกื่อนเนาะแกใกล้สีเรลี่ยมเลยผี้องเนาะอาสามีการพนามมานเว่าเรื่องอะไรจะเรื่พี่นดองเนาะอ๋อี้องเนานว่าอะไรมันยู่อสินยาเนาะกะสารคดีนี้เนาะีองลำลาไป่ก่เนาะาคว่าขอบใจในเนาะว่าวูนูพีดองเนาต้องกลับอโทษกก็ใช่หลายๆด้อลาพี้องนเนาะ กินเองเนาะกับสบายสบายที่สบายดีก่น้องเนาะ